สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลแนนนะคะ วันนี้จะมานำเสนอนะคะ เจ้า HONDA JAZZ 1.5V นะคะ Active Plus ปี 2011 นะคะ คันนี้เลยนะคะ ลูกค้าเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้นะคะเราขายอยู่ที่ 319,000 บาทนะคะ ลูกค้า รถของเรานะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ มีใบรับประกันนะคะ Full Inspection จากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของไฟด้านหน้าตัวรถกัน กระจังด้านหน้าสวยๆเลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Honda นะคะ ลูกค้า สีขาวเดิม โครงสร้างตัวรถเป็นโครงสร้างเดิมนะคะ ด้านข้างมาพร้อมกับคิ้วกันสาดนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะ ภายในคันนี้นะคะจะเป็นคอนโซลสีดำเบาะหนังสีดำตัดกับด้ายสีแดงนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้ เรามาชมด้านหลังกันต่อนะคะ ด้านหลังนะคะเบาะหนังสีดำตัดกับด้ายสีแดงนะคะ สภาพสวยงามมากๆเลย มาชมด้านหลังตัวรถกันนะคะ ด้านหลังตัวรถจะมีเซ็นเซอร์ให้4จุดนะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านหลังนะคะ เราก็สามารถใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะคะ เบาะถ้าเราจะไม่ใช้นะคะ จะวางของแล้วก็พับเบาะเรียบไปได้เลยนะคะสำหรับ HONDA JAZZ คันนี้ คันนี้นะคะ ลูกค้าผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเลยนะคะ ลูกค้าที่หารถผ่อนสบายๆนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ รถบ้านเดิมๆเลย ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อสอบถามแนนมาที่เบอร์ 0830560474 วันนี้แนนขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ